สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปิ๊งสมองเด็กแมทนะครับ วันนี้พี่ก็จะมาแนะนำความรู้ดีๆเกี่ยวกับคณิตศาสตร์ทริคดีๆและวิธีคิดต่างๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะเป็นการคูณเลขสองหลักก็คือหลักสิบนั่นเองใช่ไหม ก็ปกติแล้วเราก็จะคูณกันยังไงเอ่ย ปกติใช่ไหมที่เราสอนเรียนร่ำเรียนกันมาก็คือ สมมุติว่าพี่มีเลขยี่สิบห้า คูณกับ อ่าสิบสี่แล้วกัน เราคูณกันอย่างนี้ใช่ไหมก็ห้าสี่ยี่สิบ ใส่ศูนย์ทดสองตรงนี้นะ สี่คูณสองเป็นแปดบวกอีกสองเป็นสิบเนาะ ก็ห้าคูณห้ามาอยู่หลักนี้เนาะ แล้วก็สองคูณหนึ่ง ก็เป็นสองเนาะ ก็ได้เป็นสามร้อยห้าสิบ ใช่ไหม อ่านี่ก็เป็นวิธีที่เราทำกัน ที่เราเรียนกันมาตั้งแต่ประถมหรือมัธยมนั่นเองนะครับ สำหรับวิธีที่พี่จะมานำเสนอในวันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ การคูณที่แบบง่ายๆนะฮะที่น้องน้องสามารถนำไปใช้ได้เลยจะเป็นไงเรามาดูกันเลยนะครับพี่ขอลบตรงนี้ก่อนนะ อ่า โอเค อ่ะสมมุติว่าพี่มีเลขยี่สิบห้าแล้วกันเมื่อกี้นะ คูณกับสิบสี่เนาะ สิ่งที่พี่จะใช้ก็คือ ใช้เลขสิบเลขยี่สิบเป็นเลขอ้างอิงสำหรับการทำในครั้งนี้นะครับยังไงใช่ไหมอ่ะ ใช้เลขยี่สิบเนาะ เลขเนาะยี่สิบอ้างอิง นี่ ตรงนี้มันอ่าเราเริ่มกันเลยนะครับตรงนี้มันยี่สิบห้าใช่ไหม มันเกินยี่สิบไปเท่าไหร่เอ่ยห้าใช่ไหม ก็ต้องบวกห้า เนาะคืออ้างอิงจากยี่สิบ ยี่สิบไปยี่สิบห้าก็ต้องบวกห้าเนาะ แล้วก็ยี่สิบใช่ไหม เหลือสิบสี่ก็เท่าไหร่ลบหกเนาะ อ่า อย่างนี้เนาะเรารู้เลขตรงนี้ก่อนอันดับแรก ทีนี้เนี่ยให้เราเอาเลขเนี่ยตรงมาเลขมากเนี่ยมาบวกกับตรงนี้ โอเคสมมติว่าตรงนี้เป็นเลขห้าใช่ไหมบวกห้า เราต้องเอาห้ามาบวกกับสิบสี่ อ่ะก็เป็นสิบเก้าเนาะ เราไม่เอาเลขตรงนี้นะเลขน้อยมาลบกับตรงนี้เนาะโอเคก็คือกฎข้อที่หนึ่งเนาะคือเอาเลขมากมาบวกกับเลขตรงนี้ ก็จะเป็นสิบเก้า จากนั้นคูณด้วยเท่าไหร่เอ่ยคืออ้างอิงจากเลขยี่สิบใช่ไหมแล้วคูณด้วยยี่สิบไป อ่ะแล้วก็คูณกันเลยธรรมดา เป็นสามร้อยแปดสิบเนาะ อ่ะทำไงต่อก็ ต่อไป เอาห้าตรงนี้นะมาคูณกับลบหก ก็จะเป็นลบสามสิบถูกไหม ก็มาลบกับไอ้นี่เลยสามร้อยแปดสิบ ก็จะได้คำตอบเท่ากับอ่าสามร้อยห้าสิบ เนาะ เป็นคำตอบ อ่าเห็นไหมครับแป๊บเดียวเองถ้าเราอ้างอิงจากเลขที่มันใกล้ๆแต่ต้องแต่ส่วนใหญ่เขาจะอ้างประมาณสิบได้หมดเลยนะสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ โอเคต่อไปพี่ขอเราอ้างอิงจากเลขสามสิบบ้างแล้วกันเพื่อจะได้เห็นอ่าชัดเจนนะครับอ่าพี่ขอลบก่อนนะ เอาเป็น อ่าสามสิบสี่แล้วกันคูณกับ อ่ะสามสิบสองอ่านี่ ใช้เลข สามสิบอ้างอิง อ้างอิงก็คือมันสังเกตว่ามันใกล้สามสิบถูกไหมอ่าสามสิบสี่ สามสิบสองเห็นไหมเราจึงเรียกใช้เลขสามสิบอ้างอิง อ่าเริ่มเลยนะครับอ่าอย่างข้อแรกก็คือสามสิบไปสามสิบสี่เนาะมันบวกอีกสี่ อ่าเห็นไหม สามสิบไปสามสิบสอง บวกอีกสองเพิ่มอีกสอง อ่าเราจะได้บวกสี่กับบวกสองมาเนาะ อ่าต่อไปทำไงเอาตรงนี้นะ เอาดูว่าอันไหนมันเลขมากที่สุดนะระหว่าง สองอันนี้สี่ใช่ไหมบวกสี่มากกว่าฉะนั้นเอาบวกสี่นี้ไปบวกกับสามสิบสอง โอเค ก็จะเป็นอ่าสามสิบสองบวกสี่ ก็จะเท่ากับสามสิบหก เนาะอ่าได้แล้วต่อไป อ้างอิงอย่างเลขสามสิบใช่ไหมก็เอาสามสิบหก ที่เราได้ตรงนี้เนาะนี่มาคูณกับสามสิบ ก็จะเป็นเท่ากับอ่าคูณกันเนาะสิบแปด หก สามสิบแปด สิบแปดทดหนึ่ง สาม สาม เก้า สิบ เป็นหนึ่งพันแปดสิบใช่ไหม อ่ะตอนนี้ต่อไปเอามาบวกกับอะไรเอ่ย นี่นะบวกสี่ คูณกันบวกสองก็เป็นบวกแปดเนาะ นี่ ก็จะได้คำตอบมาก็คือ หนึ่งพันแปดสิบแปด นั่นเองนะครับเป็นคำตอบของ นี่สามสิบสี่คูณสามสิบสองเนาะ โอเคนี่ก็เป็นใช้เลขสามสิบในอ้างอิงนะครับ อ่ะต่อไป เลขห้าสิบแล้วกัน เลขห้าสิบอ้างอิงอ่าโอเคนะครับ อ่าสมมุติว่าสี่สิบแปด คูณกับ สี่สิบหก อ่า เห็นไหมว่ามันใกล้เลขห้าสิบ จะเป็นสี่สิบก็ได้เนาะใช่ไหม อ่าแต่เลขเลข ห้าสิบก็จะง่ายกว่าเนาะใช่ไหมอ่าโอเคใช้เลข ใช้เลขห้าสิบอ้างอิง จากห้าสิบเหลือสี่สิบแปดก็คือมันเหลือลบสองเนาะ จากห้าสิบเหลือสี่สิบหกก็คือเหลือ มันหายไปลบสี่เนาะไม่ใช่ ไม่ใช่เหลือเนาะมันหายไปลบสี่อ่ะโอเค อ่ะทีนี้อันไหนมันมากกว่ากัน ลบสองกับลบสี่ ลบสองใช่ไหม อ่ะทีนี้ก็มาลบกับสี่สิบหก โอเคก็จะเป็นสี่สิบหกลบสอง ก็จะเท่ากับสี่สิบสี่ อ่าต่อไปก็คืออ้างอิงจากเลขห้าสิบเนาะก็คูณด้วยห้าสิบเอาสี่สิบสี่ตรงนี้นะมาคูณด้วยห้าสิบ ก็จะเป็นห้า สี่ ยี่สิบ สี่ ศูนย์ทดสอง ยี่สิบสอง สองพัน สองร้อยเนาะ ต่อไปเอานี่มาคูณกันเนาะลบสองกับลบสี่ ก็เป็นเท่าไหร่บวกแปดเนาะ ก็จะเป็น สองพัน สองร้อยแปด เป็นคำตอบนั่นเองนะครับ อ่ะไม่ยากเลยใช่ไหมการใช้เลขอ้างอิงแต่ข้อแม้ก็คือ อ่าเราจะไม่สามารถใช้คูณแบบ จำนวนห่างกันมากๆได้อย่างเช่น อ่าห้าสิบคูณสิบอย่างเงี้ยก็จะมีใช้วิธีนี้ไม่ได้เนาะก็คือเลขสองตัวนี้ จะต้องมีค่าที่ใกล้เคียงกับห้าสิบเลขที่เราอ้างอิงนั่นเอง ทีนี้ก็จะเป็นสี่สิบแปดกับสี่สิบหกเนาะ ก็จะมีค่าเข้าเข้าใกล้ห้าสิบหรือจะเป็นสี่สิบก็ได้อ่าโอเค อ่ะตัวอย่างต่อไปนะครับ ก็เอาเป็นเลขแปดสิบบ้างแล้วกันเนาะใช้เลขแปดสิบอ้างอิง สมมติว่าอ่าเอาสัก เท่าไหร่ดีเอ่ย เจ็ดสิบแปด คูณกับ แปดสิบสี่ อ่า เห็นไหมว่ามัน ว่ามันจะอยู่ในช่วงแปดสิบอยู่ แปดสิบจะอยู่ระหว่างเจ็ดสิบแปดกับแปดสิบสี่อยู่แล้วก็ใช้แปดสิบได้นั่นเองนะ อ่ะเริ่มเลย ก็อันนี้จากแปดสิบเหลือเจ็ดสิบแปดใช่ไหม ก็คือมันหายไปลบสอง จากแปดสิบเหลือแปดสิบสี่ก็คือมันเพิ่มไปสี่ก็ต้องบวกสี่ ใช่ไหม อ่ะทีนี้มันบวกสี่มากกว่าใช่ไหมก็เอาบวกสี่ตรงเนี้ยไปบวกกับเจ็ดสิบแปด ก็จะได้เป็นเจ็ดสิบแปดบวกสี่ เท่ากับ แปดสิบสองเนาะ อ่ะเท่ากับแปดสิบสอง อ่ะ ต่อไปเอาแปดสิบสองมาคูณกับเลขอ้างอิงก็คือแปดสิบถูกไหม เอาแปดสิบสองเนาะโอเค ลบก่อนลบก่อน นี่แปดสิบสองคูณกับแปดสิบ ก็จะได้เท่ากับอ่าแปดสองสิบหกสี่หกทดหนึ่งแปดแปดหกสิบสี่ได้หกสิบห้า อ่าหกพันห้าร้อยหกสิบ อ่าต่อไป เอาลบสองมาคูณกับบวกสี่ก็เป็นลบแปดถูกไหม อ่าโอเคงั้นก็ลบกันได้เลย อ่า เท่าไหร่เอ่ย หกห้า ห้าสองอ่า ก็จะเป็น หกพันห้าร้อยห้าสิบสอง เป็นคำตอบนั่นเองนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับการคูณเลขโดยใช้เลขอ้างอิงแต่ข้อจำกัดก็คือเราจะต้องดูตัวเลขว่ามันเหมาะสมหรือไม่นะครับถ้าเลขไม่เหมาะสมก็จะไม่สามารถใช้เงื่อนไขในการอ้างอิงได้นั่นเองนะครับ ก็ลองฝึกกันดูนะครับผมถ้ามีคำถามอะไรก็สามารถถามพี่ได้เสมอนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนขอให้น้องๆโชคดีกับการสอบหรือการเรียนนะครับสวัสดีครับ